เราไปดู พระส่องให้ฉ่ำปอดฉ่ำใจกันก่อน
สามหมื่นผมปิดโอ้ยเดี๋ยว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 
สามหมื่นพี่ยังซื้อร้อยปีวันละครั้งไม่ได้เลยยังซื้อบางขุนพรหมศูนย์เก้าไม่ได้เลย
ใช่
ไม่เป็นไรแล้วแต่พี่ศรัทธาครับ พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว
เจ็ดชั้นวัดเกตอ่า
เอา องค์เดียวพอคืนนี้และเนี่ย นี่คือคือคุณต้องเรียกว่า พระสมเด็จวัดระฆังฝากกุวัดเกตถึงจะจบไม่งั้นไม่จบแบงค์
อืม
พอเลยไหม เนื้อเนี้ย คือเนื้อที่เจอในพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เห็นหลังองค์เนี้ย
นี่เป็นนอกพิมพ์บะพี่ ใช่ไหม
แชร์ไอ้คำพูดเนี้ยมันต้องหมดในยุคเรา
อืม
ความเข้าใจว่าพระสมเด็จโตวัดนั้นวัดนี้คือท่านทำเฉพาะพิมพ์นี้ให้วัดนั้นเหรอไม่ใช่
อืม
เนื้อนี้เป็นวัดเกตท่านทำเนื้อแบบนี้ไปบรรจุกูวัดเกตเหรอไม่ใช่ คือจริงๆพระทั้งหมดอ่ะ ถูกทำที่วัดระฆัง ถูกป่ะจะเอาไปบรรจุใส่ที่ไหนก็แบ่งออกไป
อ่า
เข้าใจพี่
ถูกไหมแค่นั้นเองดังนั้นตอนเปิดกรุออกมาเนี่ย มีเนื้อทุกโซน และไม่มีพระหลายพิมพ์ เราต้องเข้าใจความเป็นจริงว่าพระสมเด็จโตเนี่ยท่านทำทั้งหมดที่วัดระฆัง ไม่ใช่พิมพ์นี้ทำไม่เฉพาะวัดเกตพิมพ์นี้ทำไม่เฉพาะวัดบางขุนพรหมไม่ใช่ครับ อ่าดังนั้นไอ้คำว่านอกพิมพ์อีก มันเป็นตรรกะการเล่นพระของคนขายพระ ถ้าเล่นตามประวัติพระหลวงสมเด็จโตเนี่ยมีหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์ ไม่ได้มีสิบสามพิมพ์
อื้อหือ
เออ
เนื้อแบบนี้ยังไงก็สมเด็จโตดูง่าย
อ่าไอ้คำว่านอกพิมพ์คือนอกความรู้เซียน นึกออกไหมครับ อ่า จริงๆคือพระสมเด็จโตมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์ตามบันทึกบุคคำ เอางี้ดีกว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันคืออะไรรู้ไหม เพราะสุดท้ายอ่ะพระแบบเนี้ย จะถูกฝนหน้าออกแล้วขายเป็น
อืม
พระศึก ซึ่งเนื้อแบบเนี้ยถ้าขายแค่เนื้อไม่ขายพิมพ์นะ ก็ยังได้
อืม
หลักแสน
อือหือ
สุดยอดครับพี่วราพลเห็นไหม ซึ่งทำไมอ่ะทำไมเราต้องไป นะ
มาแล้ว
ทำให้พระชำรุดอ่ะ
พี่ปูมาแล้ว
สวัสดีครับพี่นัท นี่
โอ้โห
โอ้แต่มีโคตรมันเลยนะพี่โอ๊ต
อาจารย์โอ๊ตชัดเจนดีครับสวัสดีพี่ๆและครอบครัวสันขวานครับพี่ณัฐวุฒิอ่า
ครับ นะฮะ ต้องบอกว่าเนี่ยองค์เนี้ยถ้าเห็นหลังอย่างเดียวอะ
อืม
ถูกป่ะพระองค์เนี้ยนะ ถ้าคุณอยากจะทำไม่ได้ตังค์คุณจะไปทำลายพระดีๆ
ใช่
คุณก็จะไปฝนออกหมด
อืม
ฝนจนเหลือแต่เป็นก้อนคุณก็ยังต้องขายหลักแสนเพราะนี่คือเนื้อ
ใช่
สมเด็จโต
สมเด็จโตพี่
เราต้องเรียกว่าพระสมเด็จโตฝากกุนะวัดเกตฝากกุบางขุนพรหม
อืม
อ่าคนก็จะเข้าใจว่าออกพระทั้งหมดเนี่ยทำที่วัดระฆัง
อืม
นี่คือเนื้อ โซนวัดระฆัง
อืม
พ่อสุรินทร์นะ ซื้อมาสองหมื่นเอาสองหมื่นพันครับ
เอาสองหมื่นหนึ่งพันครับพี่ณัฐวุฒิอ่า
เอากำไรพันเดียว พอแล้ว
เนื้อแบบนี้เนื้อเดียวกับวัด เกต
เอาว่าองค์นี้นะส่งประกวดนี่ต้องมีติดรางวัล
อ่า
แล้วที่สำคัญน่ะ กระไหล่นาคหายากกว่ากระไหล่ทองและกระไหล่เงิน
อืม วัดเกตเปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์โอ้โหเดี๋ยวรอแป๊บพี่เดี๋ยวรอแป๊บ
พี่โอ๊ตนี่เป็นเลี่ยมเดิมวัดเลยนะ
เลี่ยมเดิมถ้า เลี่ยมเดิมต้องแบบนี้
ชาวบ้านแถววัดเกตชยูก็บอกอยู่ครับว่าวัดเกตแตกกุออกมาแท้จริงแล้วมีไม่ต่ำกว่าห้าสิบพิมพ์
ถูกพระสมเด็จโตทั้งหมดครับ
สุดจริง ปิดสองหมื่นหนึ่งพันพี่ณัฐวุฒิครับ
ครับ นักสะสมตัวจริงอีกท่านหนึ่ง
โอ้โหปิดกันเต็มสองหมื่นหนึ่ง
ได้ท่านเดียวพี่ณัฐวุฒิครับ
พี่ณัฐวุฒิได้นะครับอ่า
ผมเอาว่า องค์เนี้ยถ้าประมูลนะต้องมีเกือบถึงสามหมื่นเพราะว่าตอนเนี้ยกระไหลนาคอะ
ยาก
หายาก
อืม
ผมเล่นมาผมก็ไม่
พี่เหมือนพระจุน
ไม่ผมแล้วผมไม่เคยได้นะ
ใจบอกไม่เคยได้
ใช่เคยได้ยังเก่งก็ กระไรทองนะ
นี่ทำไมเราต้องไปทำลายพระเพราะหยิบมาโป๊ะอันนี้ก็คือเอกลักษณ์ช่างสมเด็จโตอยู่แล้ว
อืม สองนาทีครับวัดเกตอ่า
หยิบมาโป๊ะนี่ก็พระสมเด็จโตอยู่แล้ว
ปิดด้วยคมสองหมื่นหนึ่งพี่อาริยะ
ครับผมพี่อริยะ
วัดเกตชัยโยเลยครับ
เอาอย่างนี้ทำส่วนที่สัญญานะถ้าเหรียญต่อไปได้มาต้องให้พี่อริยะเพราะตอนนี้พี่อริยะก็เก็บพระ
นี่ ราชบุรี
ราชบุรี
พิมพ์คำว่าเริ่มรอเลยอาจารย์
อ่ะ ดึกแล้วนี่
อืมเที่ยงคืนแล้วลูกพี่ห้านาทีแล้ว โอ้โห
พระสมเด็จโต ถ้าใครที่ได้แขวนพระสมเด็จโตจากคนปั่นสามล้อจะเป็นเจ้าสัว
อืม
จากคนที่เป็นลูกน้องก็จะกลายเป็นนะระดับผู้จัดการจากคนที่เป็นลูกน้องก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจร่ำรวยได้นะ ภายในพริบตา เขาจึงยอมที่จะจ่ายเงินมากๆกับการที่จะแลกกับพระสมเด็จโต ขอบคุณครับพี่น็อตอนิรุตอ่านี่ อ่ะองค์นี้รายการแรกวันนี้ขอเขียนราคาใส่มือก่อน นะ
พิมพ์นี้เคยเห็นนักสะสมบางท่านเรียกว่าหกชั้นพิมพ์ต้อครับอาจารย์
ครับสำหรับผมเป็นคนเล่นพระไม่ได้จำพิมพ์
อ่าเนื้อโอ้โห
แค่พิสูจน์ได้ว่าพระสมเด็จโตหรือเปล่า
อืม
พิสูจน์ได้ว่าพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนหรือเปล่า
แบบนี้ยุคต้นดูง่าย
อ่า พิสูจน์ได้ปูเอี่ยมหรือเปล่าปูยิ้มหรือเปล่าแค่นั้น ผมเป็นคนที่เล่นพระง่ายๆว่าถ้าผมต้องจ่ายตังค์หลายสิบล้านอ่ะ กับผมไม่ไม่ต้องจ่ายหลายสิบล้านได้ได้แขวนพระสมเด็จโตเหมือนกันผมต้องเลือก ตัวเลือกที่ไม่ต้องจ่ายเงินสิบล้าน
ใช่โอ้โห ยินดีด้วยครับ
อ่าแต่ต้องพิสูจน์ทราบได้ว่านั่นคือพระสมเด็จโต
อืม รอรอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่
ก่อนที่จะไปไอเรื่องเช่าพระก็คือปกติก่อนที่จะไปเช่าพระ
อืม
เราไปดู พระส่องให้ฉ่ำปอดฉ่ำใจกันก่อน
สามหมื่นผมปิดโอ้ยเดี๋ยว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 
สามหมื่นพี่ยังซื้อร้อยปีวันละครั้งไม่ได้เลยยังซื้อบางขุนพรหมศูนย์เก้าไม่ได้เลย
ใช่
ไม่เป็นไรแล้วแต่พี่ศรัทธาครับ พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว ไม่หักไม่ซ่อม
ยังไม่ทันประมูลเลยคนใส่ราคากันเพียบสวยสมบูรณ์ครับพี่วิทูลน่วมเพชรอ่า
ไม่หักไม่ซ่อม พร้อมแล้ว นี่พร้อมแล้ว โอ้โหไปดูกันเพื่อนๆ
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับพี่พิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ สองหมื่น บาทครับ โอ้โห องค์นี้ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ระฆังจ่าเลยครับอาจารย์
อันนี้คือเนื้อ โซนที่เขาเล่นเป็นพระสมเด็จพระระฆังจริงๆอ่ะวัดระฆังอ่ะมีทุกโซนคือพระวัดระฆังหมด
อืม
จะพระบางขุนพรหมพระวัดเกตนั่นคือพระวัดระฆังหมดเอาง่ายๆ
ทรงแขนเหมือนพิมพ์เส้นได้เลยอาจารย์มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับเนื้อนี้เป็นอะไรก็แท้แจ่มมากอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นหกพัน บาทใช่ครับพี่พระบางอย่างบางวัดผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับอ่าอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับราคาสุดท้ายต้องเขียนใส่มือพี่วราพลเฮาเพชร
ผมเขียนใส่เรียบร้อยครับนะ
มาที่ สามหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห
นี่
พี่กวินไม่ทันนะครับอยู่ที่พี่คณาทิพย์นะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้าย เนื้อหายุคแรกยุคต้นเลยครับโซนนี้โอ้โห อยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ นานๆจะได้เห็นแท้ๆพระแบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยๆวิศวกร เนื้อโซนนิยม สวัสดีพี่มานะครับมาที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ผมอยากจะบอกว่าราคาที่พี่ๆใส่อยู่เนี่ยนะ พี่ๆจะ ใส่กับพระสมเด็จโตราคานี้ เนี่ย คือพี่อยากจะซื้อจะได้พระสมเด็จโตแขวนพี่อยากจะจ่ายสักห้าแสนหรือสิบล้านตลอดเลยครับ เนี่ยอะไรที่เราพิสูจน์ทราบได้ว่านี่คือพระสมเด็จโต นะ เคยลองแขวนพระสมเด็จโตแล้วหรือยัง
รอตะกรุดกับลาหูครับอ่า
เนี่ยที่ผมให้อยู่นะตอนนี้เนี่ย นี่คือพระที่ทาใครได้ส่องนี้คือเข้าใจง่ายสุดๆแล้ว
อยู่ที่สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับวงแขนขายพิมพ์เส้นได้ครับอ่า
เอาว่าเนี่ยคือพระสมเด็จโตแบบเข้าใจง่าย
มาที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายพระสมเด็จวัดเกต โอ้โหอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายวงแขนพิมพ์เส้นได้แน่นอนอยู่ที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่สี่หมื่นบาทมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทแล้วมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายที่พี่มานะอยู่ที่พี่มานะสี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย
ละ
แอบดูแล้วเขียนที่มือหน่อย
วัดเกตยุคต้นอยู่ที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ราคาแบบนี้ขออภัยจริงๆนะพี่ๆนะครับ
โอ้โห มาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สี่หมื่นสองพันบาทที่คุณอาทวีสวัสดีครับคุณอาทวีอยู่ที่สี่หมื่นสองพันบาทปิด ไป แล้ว ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับสี่หมื่นสองพันบาท ทวน
ตอบหลังจากหนึ่งนาทีนี้ หน้าเฟซก็จะมีแต่ เอฟ ซี
โอ้โห
พี่ทวี
สวัสดีครับคุณอาทวีสวัสดีครับพี่ทวี
อาแชร์นี่หลังจากนาทีนี้
ได้
คนบอกพี่ทวีเป็นหน้าหมาอาแชร์เล่าเรื่องเรื่องคนที่อื่นพูดถึงพี่ทวีนี้
ผมอะคือปกติผมเดินบนห้างอยู่แล้วเดินบนทิพย์อะ
อ่า
แล้วจำได้โซนท่ามน่ะหน้าแถวหน้าร้านคนโซนแล้วก็ถามว่าเขาบอกว่า คุณอาทวีเนี่ยตตัวจริงไหมใช่หน้าหมาหรือเปล่า
คือผมจะการสวนกลับได้ไหม
ใช่
แล้วทำไมไหลมันต้องมีหน้าม้า
ก็คือคือผมอะ
เออคือคือคือทำไมต้องคิดว่าไลฟ์สดมันต้องมีหน้าม้าก่อน
อืม
ก็คือไม่ก็คือถ้ามีการประมูลเนี่ยมันก็จะมี
ก็คือต้องมีไลฟ์ไหนที่คนใช้หน้าม้าดิ
อาจจะไม่ได้ มันมันก็เรื่องปกติ
อืม
ก็เรื่องปกติ
<laughs> แต่หลายพี่ไม่มีแน่นอนเพราะว่าพี่ใช้เขียนใส่มือ ใช่พี่ไม่จำเป็นต้องมี
คิดถึงครับเมื่อวานคุณอาทวีหล่อมากๆพี่เพชรวิชัย
แล้ว
ทวีทะเบียนสวยอ่า
คือ พี่โอ๊ตอันเนี้ยผมพูดตรงเลยหลายสดที่ใหญ่ๆเราไม่เอ่ยนะและพี่
อ่า
ก็คือก็คือเจ๊งอ่ะเพราะว่า หน้าหมาเนี่ยปิดพอปิดแล้วก็พาไป
อืม
จะจะจำนำ
อืม
พี่เนาะพอจำนำ
คือเราจะบอกครับว่าอันเนี้ยในการทำไลฟ์สดอ่ะผมบอกทุกคนเลยนะ คุณอยากถ้าอะไรที่คุณทำให้มันเป็นเรื่องที่หลอกคุณต้องหลอกตัวเองตลอดไป
คือพี่โอ๊ตผมไม่ได้เอ่ยนะว่าหลายในแต่ให้เพื่อนๆคิดตามเอาก็คือ
ไม่ไม่ไม่หรอกแชร์ผมจะบอกให้นะผมเล่าถึงความรู้สึกผมเลย
ครับ
เคยมีคนมาขอทำในไลฟ์สันขวาน
อ่า
แล้วจะทำระบบแบบเนี้ย
ครับ
ผมบอกนะครับว่า คุณ ถ้าคุณหลอกเขาอ่ะ คุณคุณทำงานอ่ะเพื่อคุณจะหลอกเขาหรือเพื่อคุณอ่ะจะขายพระ
เฮ้ย
ความรู้สึกคุณจะเครียด
อืม
พี่ มีอย่างหนึ่งที่ผมเนี่ยอยู่ผมคุยเรื่องนี้ผมเลยคิดพี่รู้ป่าวว่าหลายพี่อะยาวนานที่สุดในประเทศไทย
เออ ไลฟ์สันขวานยาวนานสุดในประเทศไทย
ใช่ถูกต้อง
เนี่ย จะต้องบอกแบบนี้ครับว่า ผมอะบอกทุกคนเอาง่ายๆแชร์กันรู้มีคนมาพี่เดี๋ยวผมจะตั้งยูทอะมาช่วยพี่ผมบอกทำไมต้องช่วย
ใช่เข้าใจ
คือถามว่ามาช่วยให้ความรู้ ในเนี้ยพี่โอคุณเอ่ยพี่ยุบวรเอ่ยคุณณเดชน์เซียนพระทุกคนเนี่ย บางคนบอกไม่อยากจะพิมพ์ ไม่ต้องมาใช้ถ้อยคำแบบแปลกๆผมบอกเฮ้ย ทำไมคุณต้องเป็นคนอื่นอ่ะก็คุณก็คือรู้จักผมอ่ะ
อืม
คุณคือเซียน ที่กินข้าวกันทำไมคุณต้องไปแอบว่าคุณไม่รู้จักผมอ่ะ
อืม
เหมือนทางฟุตบอลน่ะ ทีมเจ้าภาพห้ามส่งเป็นกฎกฎบ้าบออะไรคุณตัดสินยุติธรรมคุณไม่โกงเขาอะถูกไหม
ใช่จบ
ทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำ
อืม
ผมบอกว่านะถ้าเมื่อไหร่คุณทำไลฟ์สดนะแล้วคุณจะต้องมีไอ้เรื่องพวกนี้ คุณเครียดไหม
อืม
นะ ผมเขียนใส่มือเนี่ยผมไม่ถึงราคาผมก็ไม่ต้องเสียพระ
ครับ
แต่บางคนอ่ะกลัวว่าประมูลแล้วเนี่ยจะ เสียพระไง
จะขาดทุน
อืม
จะขาดทุนจะเสียพระ
ใช่ก็เลยมีการมีพอทีนี้พระเนี่ยพอได้ชื่อว่าจบไปแล้วเนี่ยเอากลับมาเล่นใหม่
อืม
ผมบอกหน้าไลฟ์เลยเพราะว่าคนดูเนี่ยพวกเราเนี่ยคือครอบครัวบางคนอ่ะใส่แต่ไม่เอาจริง
อืม
เราก็ขอบคุณนะ
อืม
เพราะอะไรเพราะพี่ก็มาสร้างสีสัน ผมไม่เคยว่าพี่เลยว่าพี่ใส่แต่ไม่ปิดไม่เอาจริงไม่ พี่ก็ทำตามกติกาดีซะอีกพี่ก็สร้างสีสัน บางคนปิด นะแล้วเพื่อศึกษาเปลี่ยนเทิร์น ถูกป่ะ
ก็มีนะมี
โอ้โห ไม่ใช่ว่าก็ดีงามเขาก็บอกว่าตามกติกา
ใช่
ถูกไหมบางคนสะสมชอบแต่พระแบบนี้สึกแต่ให้แท้ไม่แพงบางคนขอแพงแต่สวย เมื่อไหร่ที่คุณทำอะไรแล้วเป็นเรื่องที่คุณต้อง ไปหลอกเขานะ วันวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคุณก็หลอกตัวเอง แล้วคุณคิดว่านักสะสมเขาโง่เหรอครับ
นี่มันก็ไปเข้ากับเรื่องที่พี่เคยพูดอย่างหนึ่งว่าถ้าอยู่กับความจริงก็จะอยู่ได้นาน
อยู่ความจริงอยู่ได้นานอย่างผมเวลาทำไลฟ์อ่ะ ถามว่าทำไมผมจึงทำไลฟ์อย่างมีสุขภาพจิตได้ดีทุกวันผมไม่ได้คิดว่าผมมาขายพระ
เฮ้ยพี่
ผมแค่ผมมาคุยกับเพื่อน
คิดไปคิดมาในคนที่ว่าพี่ที่จบไปนานแล้วยังพี่ยังไหลอยู่ตอน
คนที่ว่าพี่จบไปนานแล้ว
<laughs> เออ
ความรู้ชัดเจนพระทรงคุณค่าลูกเพจมีคุณภาพทีมงานและอาจารย์มีคุณธรรมพี่ณัฐวุฒิอ่า
ครับ ผมต้องบอกว่าเนี่ยคือสุดท้ายบางคนเนี่ย ปิด อ่ะผมบอกบางคนน่ะปิด ยี่สิบรายการแชร์
ครับ
อืม
พี่เดือนนี้ตังค์ไม่พอ
อืม
มีใช่
ผมบอกพี่เลือกเลย
อืม
พี่เลือกว่า
เจ้าไหน
พี่จะเอารายการไหน
อืม
ไม่เป็นไรผมอยากให้คนเล่นพระ กับรายการผมนะกับสันขวานให้มีความสุขพี่เลือกเลยพี่จะเอารายการไหนไม่ได้ผมไม่ได้กลัวหรอกครับว่า หรือบอกผมอะ จ่ายสิบก่อน
อืม
อ่ะ อยากได้อันไหนก่อนพี่คัดมา
อืม
อันไหนที่ไม่ได้บางคนบอกว่าพี่ผมไม่รับพระแต่ผมอะ กลัวผิดกติกาผมให้พี่หักก็ได้
คนพวกนี้ก็คนดีนะ
คนดี
คนดี
อ่ะคนดีผมบอกพี่ไม่เป็นไรเราอยากให้พี่เล่นพระอยากมีความสุขถ้าพี่ยังอยากเอาอยู่อะนะพี่นัดจ่ายได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรจ้ะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เป็นแบบว่า ไม่ใช่พระที่ผมซื้อ
อืม
อ่าผมก็พูดตรงๆบางบางอย่างเป็นพระที่ขอให้ช่วยแชร์
ครับเข้าใจ
เนี่ยพี่ผมซื้อชุดนี้มาเนี่ยผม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 ไม่ไหวแล้วผมไม่มีตังค์หมุนแล้ว บางครั้งอ่ะเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อสดแล้วก็ไม่อยากจะกดราคาเขา หลายมุมมองนะในการเล่นพระพี่เชื่อพี่พี่ฟังผมนะบางทีบางคนเพื่อนกันเนี่ยพี่ผมซื้อมาแสนนึงว่ะ ถ้าผมอยากจะซื้ออยากซื้อสักหกหมื่นแชร์
ครับ
ก็คือเราเราไม่ได้ซื้อถูกใจเราศรัทธาแค่เนี้ย
ใช่
แต่หกหมื่นเขาขายให้เราไม่ได้ พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหม พี่เอาไปนะแบ่งปันในไลฟ์ให้ผมหน่อย นะเท่าไหร่เท่านั้น แต่ผมรู้ว่าพระเนี่ยก็น่าจะแบ่งปันได้ละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็จะบอกว่า ผมมาพิมพ์พิมพ์จะพิมพ์คุยกับ คนที่ประมูลรายการนั้นนะว่า
อืม
อันเนี้ยเป็นพระที่ขอให้ช่วย
อืมใช่ เราต้องบอก
แอดมินล่ะผมจะบอกไม่ให้คนอันเนี้ยเป็นพระที่เขาขอให้ช่วย
อืมใช่
พี่ชอบพี่ถึงปิดนะครับ
อืม
อ่าพี่ชอบที่ผมปิด เปลี่ยน turn ก็คือโอเค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆอ่ะซื้อเฉพาะพระที่ชอบอ่ะ ถ้าไม่ได้ซื้อไปศึกษาไม่จำเป็นต้อง ซื้อทุกองค์
อืมใช่
อย่างพี่นัทอ่ะมีความสุขไหมอย่างพี่ทวีอ่ะมีความสุข
ใช่
พี่ทวีเก็บสมเด็จเก็บพระเก่าเก็บพระหายาก
ใช่
คือคุณทำไมจะต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องหลอก
อืม
เครียดไหม
เครียด ทะเลาะ
แล้วผมถามจริงๆจะต้องมาประมูลพระต้องขายพระให้ได้
อืม
ต้องมีลูกค้าทิพย์
อ่า
ไม่มีลูกค้าจริงก็ต้องแสดงการประมูล
อืม
ให้มันเป็นลูกค้าทิพย์อย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ดีๆก็ดึงออก <laughs> บอกบอกว่าไม่ได้ <laughs> งงเลย
ผมฝากไปถึงไลฟ์สดหลายๆไลฟ์นะครับเขียนราคาใส่มือเหมือนผมได้
อ่า
จบดวงไป
การเขียนราคาใส่มือเนี่ยพี่ไม่เสียของ
อืม
แล้วถูกต้อง
อืม
ตามกติกา
ใช่เล่นไม่ได้
บางคนนับจนผมหลับยังไม่ปิดเลยครับอาจารย์
อ่านี้บรรดาผมเลยเนี่ย อืม
จะติดตามตลอดไปครับพี่นันทวัฒน์อ่า
คือมีอะไรคุณถามไม่เลย
อืม
ถามว่าไลฟ์ผมเนี่ยเป็นไลฟ์ที่คุณเห็นไหมว่าคนเนี่ย นะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปเผาบ้านเขาหรือไง หรือไม่รู้ว่าชาติไหนผมเคยไปสร้างความเจ็บช้ำอะไรไว้ เนี่ยฮะไม่เป็นไร เนี่ยไม่เป็นไรก็คือขอบคุณมากๆครับติดตามแล้วคุณจะเกลียดผมหรือชอบผมอะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกลียดผมอะขอให้ไปหาข้อมูลมาเอาชนะผม
อืม
ระหว่างที่คุณไปหาข้อมูลอะคุณจะเจอความจริง แล้วมันเป็นประโยชน์กับตัวคุณ
ใช่
นะถ้าคุณชอบผมไม่จำเป็นที่จะชอบผมแล้วต้องมาปิดพระผมชอบผมเนี่ยเข้ามาคุยกับผม เข้ามาถามความรู้เข้ามาคุย ผมทำไลฟ์สดได้ทุกวันอย่างมีสุขภาพจิตดีคือผมเปิดมาผมก็เจอพี่อริยะเจอพี่ณัฐวุฒิเจอพี่ทวี ใช่ไหมมีมีนะชัยมีพี่ปีราชมาคุยถูกป่ะมีพี่วงพันธ์มีนะนะพี่นายกเก่ง
อืม
นะเปิดมาก็ต้องเจออะไรพี่ธรรมรงค์กิ่งก้าเพชรแท้คุณต้นกระท่อมพี่วาราชนะพี่ธนการ เห็นป่ะพี่จุนเออ อย่างเงี้ยพี่แดงเนี่ย เห็นไหม มีความสุขจะตายเหมือนเราไปสนามพระแล้วเราจะต้องเจอใครในสนามพระแล้วคุย
ว่าไง
อืม
หน้าพระทุกวันเนี่ยคือสิ่งที่สร้างความตื่นเต้นเหมือนกับไปสนามพระทุกวันแล้วจะได้เจอพระอะไรนั่นแหละครับ
พี่หาซื้อมา พี่หาซื้อมาใช่ใช่
เขาเรียกว่า สร้างคอนเทนต์ฟังอ่า อัดคำคำอาจารย์แชร์ออกตัวพี่ณัฐวุฒิสวัสดีครับ
อาจารย์นะด้วย
อะไรนะ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ๆและอาจารย์โอ๊ตที่น่ารักคุณอาทวี
นะ ครับ เมื่อก่อนบอกพี่ทวีเป็นหน้าม้า
อืม
พอเวลารู้ว่าพี่ทวีเป็นตัวจริงส่ง inbox ไปปั่นอีก
จะไปขาย เจ้าเก่าดังๆเลยดัง
อ่าส่ง inbox ไปปั่นพี่ทวีอีกพี่ทวีไม่บอกผมนะผมจะบอกให้
ใช่
เรื่องนี้เป็นเดือน แชร์ใช่ไหม
ครับ
พี่ทวีอ่ะไม่ไม่บอกผมเลยว่ามีคนอ่ะส่งข้อความไปบอกพี่ทวี
อืม
ก็ให้ไปซื้อเขา
แน่ๆเลย อืม
เป็นเดือน
อืม
แล้วผมไม่ได้รู้จากพี่ทวีแล้วพี่ทวีไม่บอกผมด้วย
ใช่
เป็นคนอื่นมาบอกผม
โอ้โหสุดจริงคุณนาย เล่นจริง
เป็นสิ่งที่ผมนำให้ประทับใจพี่ทวีมากว่าถ้าพี่ทวีหวั่นไหวอ่ะต้องหวั่นไหวตั้งแต่สองเดือนที่แล้วที่เขาส่ง inbox ไปปั่นแล้ว
โอ้โหสุดจริง
แต่พี่ทวีก็ยัง
อืม
นะ เช่าพระปิดพระ
อืม
ตลอดยาวนานนี่คือนักสะสม
อืม
ถ้าใครอยากรู้ว่า อุปนิสัยนักสะสมเป็นอย่างไรเห็นไหมพี่ทวีพี่ณัฐวุฒิพี่มานะชัยพี่นายกเก่งพี่วงพันธ์พี่วรโชติพี่จุไทยถ้าใครเอื้อนเอ่ยไม่พบกับพี่อาสวนีหวังพี่ตูนตูน
อืม
เห็นไหม
อืม ของจริง
อ่าพี่สมชาย
อ่า
ดูแลดึกไม่ได้
ใช่ดู
ถ้าย้อนหลังยังอยู่มาหลังใหม่พี่สุพจน์
ใช่ มาหลัง อ่า
อย่างนี้
รถมานัดสั่ง
อ่าปรึกษาเลยจะปิดอะไรจะเปลี่ยนอะไรพี่ฤทธิ์ที่ลง
พี่คณาทิพย์
พี่คณาทิพย์นี่จะจะเรียกอะไรนะส่งดาวทุกวัน
ส่งดาวทุก อ่า
พี่มานะนี่สมเด็จ
สมเด็จ
พี่ทิเบตนี่อ่ะโอเคนะครับนะก็ซื้อบ้าง
อ่า อืม
นะหลายๆชิ้นผมมีงบเก็บพระเดือนเท่านี้นะพี่เปลี่ยนเทิร์นได้ไหม
ชอบทุกคนครับพี่ธนัทสวัสดีครับดี
อ่าพี่ธนัทอีกท่านหนึ่ง
อ่า สวัสดีครับเฮีย
แล้วก็พี่ ทิเบต
เอาพี่ทิเบตไงพี่ทิเบตนี่คือ
ลูกค้า
พี่คุยกันได้เลย
แล้วพี่อิดนะ
โอ้พี่อิดนี่ต้องยกให้ครับไม่มีพระสวยให้เขาซื้อแล้ว
สุดใช่สุด
สุดแล้วนะ
พี่พี่พี่ธนัทนี่เก็บพอลุ่ง
เก็บตัน พี่อิดนี่เก็บ
ก็รู้
สวย
ตันเก็บตันแล้วต้องเรียก
ใช่
ๆอ่า
ว่าตัน
เก็บตังค์คือเก็บไม่ปล่อย
เมื่อตันไม่ใช่ตันในที่คือไม่รู้จะเก็บอะไรแล้ว
มี
ไม่ใช่
เซียนท่านหนึ่งบอกสมเด็จกลางป่าคนทำเก๋ทำไปกินข้าวไป
ตลก คือบางครั้งอ่ะบางทีแต่งเรื่องไปแล้วอ่ะก็
พี่โอ๊ต
ก็จะต้องก็จะต้องแต่งนิทานต่อไป
พี่โอ๊ตเล่าเรื่องสมเด็จกลางป่าให้แกฟังหน่อยสิเชื่อเลยแชร์ไม่รู้จริง
คือจริงๆอ่ะแชร์เอาง่ายๆ การสร้างพระเครื่องนะถ้าพระนั้นเก่าอ่ะ
อืม
ประเด็นคือถ้าไม่ไปตีพระเหล่านั้นเก๊อ่ะมันก็จะไม่ต้องแทก
อืมใช่
พอเผลอไปตีเก๊อ่ะมันต้องแทกต่อไปไง
อืม
คือแชร์นี่ก็เป็นคนที่คิดตามตลอดหนึ่งคำคำตอบคำถามที่คิดเลยและถ้า
จะทำมาขายใคร
มันไม่มีพระพระแท้มันจะทำมาค่ายใคร
ทำมาขายใคร
แล้วใครก็จะถือถ้าไม่มีพระแท้มาก่อนและเล่นห้ามาก่อน
พี่สรุปให้นะ
อ่า
สมเด็จก้างปลาเนี่ยมีสร้างตั้งแต่ยุคสมเด็จโต
อืม
และศิษย์สมเด็จโตก็ยังสร้างตามกันมา ก็เหมือนหมากทุยอ่ะ
สร้างมา
แต่อาจจะมีไม่เยอะ
อืม
ศิษย์ก็สร้างตามกันมา
ใช่
ก็เหมือนกับของที่ต้องใส่ไม้ไก่กุกอ่ะ
ในคติเดียว
ลูกคุกลักอ่ะลูกศิษย์ก็สร้างคุกลักตามกันมา
มันต้องมีแนวทางเงี้ย
อ่าคือเอาง่ายๆพระนั้นเป็นพระแท้พระเขาแท้อยู่ดีๆ
อืม อืม อ่า
แต่ไอเซียนพวกนี้แหละจำกัดให้เหลือน้อยก็คือจะขายพระสมเด็จแพงๆ
ใช่
ก็เลยตีอย่างอื่นน่ะตกไป
ตกไป
ไม่ว่าจะเป็นตีเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังปูสุเก๊ะ
เออาใช่
เหรียญเนี้ย ผมบอกเลยนะ นะ
เพียบ
เซียนพระที่บอกเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังปูสุเก๊ะนะ
เล่นนี้แท้